สวัสดีครับ กับผมนายโชคชัย รัตนพันธ์ เลขที่ 5 ม3/2 วันนี้จะมาพูดบรรยายการป้องกันตัวเองในสถานการณ์โคโรนาไวรัส 2019 หรือโรคโควิด -19 นะครับ 1. นะครับ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ หรือถ้าออกจากบ้านควรไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ หรือพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านนะครับ เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคนี่แพร่กระจายเข้ามาสู่เราได้ง่ายนะครับ 2. นะครับ เมื่อออกจากบ้านจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ 3. ใช้บริการรถสาธารณะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ และเมื่อนั่งวินมอเตอร์ไซค์จะต้องนั่งหันข้างนะครับ 4. นะครับ ต้องล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ หรือหลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ และหลังจากใช้ส้วมเสร็จด้วยนะครับ และหลังจากที่ไปสัมผัสราวบันได ลูกบิด หรืออื่นๆนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ 5. นะครับ หลีกเลี่ยงการสัมผัสตา จมูก ปากนะครับ เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้โดยง่ายนะครับ 6. นะครับ กลุ่มเสี่ยงที่มีอายุมากกว่า 70 ปี หรือผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เช่น โรคปอด โรคไต โรคหัวใจ โรคความดัน โรคโลหิต โรคเบาหวานนะครับ หรือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้าน หรือออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ เพราะอาจจะทำให้เราติดเชื้อโคโรนา 2019 ได้นะครับ 7 นะครับ แยกของใช้ส่วนตัวจากคนอื่นนะครับ เช่น การใช้ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หรือแปรงสีฟัน แก้วน้ำนะครับ เพราะถ้าเราใช้ร่วมกันเนี่ย อาจจะทำให้เชื้อโรคนะครับ แพร่กระจายเข้าสู่เราและผู้อื่นที่ใช้ร่วมกับเราได้ง่ายมากนะครับ 8 นะครับ เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับ และไม่รับประทานอาหารที่เป็นอาหารดิบๆนะครับ และเมื่ออยู่กับผู้อื่นหรือร่วมกินข้าวกับผู้อื่น คุณควรใช้ช้อนกลางส่วนตัวของเรานะครับ เพื่อจะไม่ให้เชื้อโรคไปแพร่กระจายสู่คนอื่นที่นั่งร่วมโต๊ะกับเราหรือรับประทานอาหารร่วมกับเรานะครับ 9 นะครับ หากเดินทางกลับจากต่างประเทศหรือพื้นที่เสี่ยง ให้กักตัวเองอยู่บ้าน 14 วันนะครับ และปฏิบัติตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับ 10. หมั่นสังเกตอาการตนเอง หากมีอาการไอ จาม มีน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น ปากไม่รับรส ให้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้ท่านโดยทันที และนี่นะครับคือการปฏิบัติตัวตามสถานการณ์โรคโคโรนาไวรัส 2019 นะครับ เป็นการปฏิบัติตัวป้องกันไม่ให้ตัวเองติดเชื้อนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ